มื้อวานนี้ฝนตกแฮงแฮง ตกแป๊บหนึ่งน้ำก็ท่วมถนน ท่วมแป๊บเดียวเพิ่นก็ลดดอกหว่า เพิ่นก็บ่ได้ท่วมโดนดอก <laughs> บาดนี้ฝนตกลงแล้วหาลางบ้าน เพิ่นว่าหาลางบ้านน้ำก็ท่วม น้ำท่วมข้าว น้ำท่วมข้าวเพิ่นก็มีคอนเทนต์เนาะ <laughs> อันไปตึกสะดุ้ง ส่อนปลาซิว ตงปลาจั่งซี้ เพิ่นก็มีคอนเทนต์แหม เนาะ บาดนี้อีกฝั่งหนึ่งเด้บาด เห็ดก็เกิดบาด คลิปเห็ดก็หลายหลาย มาหลายคักแน่แท้ หมู่เจ้าไปเก็บไส หมู่เจ้าไปเก็บไส เห็ดนั่นแหม เต็มกะต่าเป็นหาบ เป็นหลายหาบ ซุคนเอากะต่าน้อยไปเก็บกะเต็ม เอากะต่าใหญ่ไปเก็บกะเต็ม เห็ดเครื่องเห็ดดินเฮานั่นแหม สีแดง สีแหล่ สีเหลือง เห็นในคลิปดอกว่าหลายหลาย ยามเห็ดเนาะ อันผู้ลางคนก็ไปเก็บเห็ดเผาะ เห็ดเผาะอยู่ไส เกิดอยู่ไส สมาหลายแท้บัดนี้ กำลังงามกำลังอ่อน เก็บอยู่ไสบุ เห็นแต่ในคลิปสะออน <laughs> บัดผู้บ่มีอันเห็ดเก็บนี่ จักสิเฮ็ดคลิปหยัง ก็อยู่กับต้นไม้ อยู่กับบอนสี ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้สวยงาม ไม้ ไม้ ไม้และไม้อยู่ในบ้าน ก็ได้แต่สะออนเพิ่น โอ๊ย คืออยากไปเก็บเห็ดแท้ พอได้เฮ็ดคลิปนำเพิ่นแหน่ พอมีคอนเทนต์ พออันเพิ่นสิมีคนเบิ่งแหน่ว่าซั่น เออ มื้อวานนี่พี่น้องเฮา มื้อวานนี่ อันแม่กำนันมาอัดคลิป ทดลองเว้า ฝึกเว้าแหม <laughs> ฝึกเว้าไปเด้ คลิปมื้อวานนี่แหม มีคนมาเบิ่งอยู่ดอก สองสามคน สี่คน ดีใจหลาย เอ้ย นอกจากระบบสิเบิ่งแล้ว ยังมีคนมาเบิ่งอยู่สองสามคน ดีใจโลดเด้ <laughs> มื้อนี้ก็เลยมาเว้าใหม่ ฝึกเว้าอีกใหม่ เพื่อสิเว้าเก่งขึ้น <laughs> เพื่อคนสิเข้ามาเบิ่งหลายขึ้น ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นว่า เพิ่นบ่เข้ามาเบิ่งก็บ่เป็นหยัง หมู่บ่ทันได้เห็น อันระบบลาวเบิ่งอยู่ เบิ่งตลอดว่าซั่น ฝากพี่ระบบ ฝากพี่ AI แหน่เด้อ คันเบิ่งแล้วก็ส่งไปให้คน ให้เพื่อนๆ เบิ่งนำแหน่ ให้เบิ่งนำแหน่ ให้หมู่เบิ่งนำแหน่ ให้หมู่ได้เห็นนำแหน่ <laughs> หัดอีกก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ หัดเว้าอีกก่อน แต่ว่ากะบ่ได้เว้าซื่อๆ เด้นี่ ก็นั่งเฮ็ดเวียกนำอยู่เด้ มื้อวานฝนตกแม่นบ่ มื้อวานฝนตกแล้วเบิ่งแหน่ อันกระถางบอนนี่แหม อันงามบ่สนะเนี่ย อันนี้บอนสีลูกไม้สีเขียวเด้ นี่ สีเขียว อันตัวนี้เป็น ศิลาเพชร พุ้นน่ะ ศิลาเพชร ศิลาเพชรนะ อันนี้ศิลาเพชร ขึ้นมา อันต้นเดียวใบเดียวก้านเดียว <laughs> บัดนี้ฝนตกแม่น้ำเต็มกระถางเต็มกระบะจั่งซี้บ่แม่นเด้อ อันเพิ่นสิหายใจบ่ได้แหม ต้องเอาน้ำออกจักหน่อยนี่ นี่ นี่ ยกกระถางบอนสีออกแล้วก็เอาน้ำออกนำ เนี่ย จัดการกับน้ำนี่ เอาน้ำออกให้เหลือประมาณนี้ คันบ่จั่งซั้นเพิ่นก็สิท่วมบอนสีเฮาเนาะ เนี่ย ก็เลยเอามานั่ง มานั่งเอาน้ำออก ก็เลยมาเว้าสู่ฟังซะดอก อันจักสิเฮ็ดคอนเทนต์หยัง จักสิเว้าเรื่องหยัง ขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ทดลองเว้าใหม่เนาะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ